สวยมาก
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ก็เหมือนทุกคนรู้ว่าพี่แอนบอกมาหลายรอบแล้วว่าแอนมาในฐานะ Set Zero นางงามแอนโทเนียโพซิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็มาแบบผู้เข้าประกวดใหม่เลย เพราะว่าเป็น
อ่ะแอนจ๋าเมื่อวานกับ challenge เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะอืมอะไรนะคะ First Gate to the Universe ใช่ไหมคะ ก็
อ่า
ตื่นเต้นค่ะ happy ที่แบบได้มา ลง challenge อันแรก แล้วก็
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่า โอเค เราอาจจะเห็นว่าแอนร้องไห้ แต่จริงๆ
เออ
แอนไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าแอนแพ้ค่ะแอนร้องไห้เพราะว่าแอนกดดันเอ่อกดดันตัวเองเยอะเกินไป
อ่า
แล้วก็มัน emotion เยอะในเวลานั้น มีความแบบตื่นเต้น มีความแบบอยากชนะ อยากไม่อยากแพ้ แต่มันก็ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แอนเป็นนักกีฬาแอน อยากชนะตลอด แต่ว่าแอนก็ยอมรับว่าโอเค
อืม
คนมันเก่งเก่งทุกอย่างไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้องเอาโอกาสนี้มาพัฒนาตัวเองมาดูว่าโอเค
อืม
อันนี้คือจุดอ่อนของเรา เราควรไปปรับตรงนี้ยังไง แล้วก็แอนก็ยอมรับว่าในเวลานั้นที่เราเดินมันคือ cat walk มันคือ battle
อืม
ซึ่งพี่วีนาทำดีมากตอนแอนย้อนกลับไปดูนะคะ ก็สมสมควรที่พี่วีนาชนะ แล้วก็แอนก็ proud of her แล้วก็อยาก empower ผู้หญิงทุกคนด้วยค่ะ จริงๆแอนแอนเข้าใจว่าหลายคนอ๋อตัวเต็งต้องดีทุกอย่างไม่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่มี
อืม
มี advantage มี disadvantage มี strength มี weaknesses อยู่แล้วค่ะก็ตอนมันถึงเวลาที่เราโชว์ strength ของเรา แอนก็หวังว่าแอนจะได้โชว์ให้ทุกคนเห็นว่ามีหลายอย่างที่แอนก็เก่งด้วยค่ะ
เออแอนแล้วพอเราได้กลับไปดูเทปว่าเออเราผิดพลาดตรงไหนณตอนนี้เรามองตัวเราเองว่าเรายังจะต้องไปปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในเรื่องเดินใช่ไหมคะแอนเข้าใจว่า
อืม
ในในหัวของแอนอะตอนแอนเดินใช่ไหมคะมันไม่ใช่เหมือนที่คนอื่นเห็น เพราะในเวลานั้นแอนตื่นเต้นใช่ไหมคะเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ว่าแอนต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็โฟกัสใน performance ของแอนแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นในเวลานั้น เพราะส่วนมากแอนจะเป็น overthinker แอนจะแอนจะคิดถึงหลายอย่างหลายอย่างภายนอก แล้วไม่โฟกัสใน
อืม
emotion ตอนนี้ แต่แอนก็ต้องไปตั้งสติดีๆ
อืม
แล้วก็ไปหักเอวมากขึ้นไป ทำ exaggeration มากขึ้น เพราะว่าตอนเราเราเราซ้อมกับ exaggeration ตอนวันวันจริงอ่ะมันก็จะน้อยลงอยู่แล้ว ก็ต้องไปก็ต้องฝึกทุกวันนะคะ
อืม
เพราะว่าการเดินไม่ได้เป็น strong suit ของแอนอยู่แล้ว ก็ต้องไปไปพัฒนา
อืม
มากขึ้น
แอนรู้สึกยังไงบ้างกับที่ตอนนี้เหมือนแฟนนางงามบางคนเขาติเรื่องหุ่นของเรา
ก็จริงๆนะคะ แม่ปุ้ยก็พูดในในกองแล้วก็พูดให้ทุกคนฟังนะคะว่าหุ่นมันไม่ได้เป็นอะไรที่ um, is deciding factor สำหรับคนที่เป็นนางงาม นางงามก็มีหลายรูปแบบ เราก็มีแอนชิลีที่ stand for real size beauty เราก็มีนางงามหลายหลายคนที่สวยภายในกับภายนอกแต่ไม่ได้จำกัดในเรื่องของรูปหุ่น
อืม
ภายสิ่งภายนอกเรื่องหุ่นเป็นอะไรที่เราปรับได้ เราเปลี่ยนได้แต่ว่าทัศนคติความคิด mindset ของเราอะมันเป็นอะไรที่เราสร้างขึ้นมาในในคืนหนึ่งไม่ได้นะคะความความช่วยเหลือคนอื่น
อืม
ความน้ำใจของเรา มันเป็นอะไรที่เราต้องพัฒนาตั้งแต่เราเป็นเด็กจนถึงวันนี้ แล้วแอนหวังว่าคนที่คนที่อยากได้จักรวาลจริง
อืม
ๆนะคะ จะดูผ่านเรื่องหุ่น เราก็จะดูเรื่องของใจแล้วก็ความคิดของผู้หญิงมากกว่าค่ะแอนไม่ได้พูดถึงแค่แอนคนเดียวนะคะ
อืม
แต่แอนพูดถึงผู้ผู้เข้าประกวดทุกคนเลย แอนเชื่อว่าผู้ทุกคนมากับกับ
อืม
intention ที่ดี เราก็อยากมาชนะเท่าเท่ากับทุกคนใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้องเป็นคนดี
อืม
เราต้องเป็นเป็นผู้นำเป็น inspiration ให้ทุกคน แล้วถ้าเรามี push มี motivation มี inspiration ให้คนอื่น หนูคิดว่าอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุดค่ะ แต่ว่าแอนก็เข้าใจว่ามันเป็น beauty competition เรื่องหุ่นก็สำคัญ ใช่ค่ะ แต่ว่าแอนเชื่อว่า if you feel strong, if you feel confident and your aura comes out, that is the most important thing. แต่ว่าแอนก็รู้ว่าโอเคยังมีหลายจุดที่แอนต้องปรับต้องต้องลดมากขึ้น แต่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่ปรับง่ายค่ะ
อืม ค่ะ แอนเอาจริงๆย้อนกลับไป พอหลังจากที่การแข่งขันมันจบลงเนาะ feedback มันมาค่อนข้างในทางลบ เอาจริงๆเรานอยไหมลูก
จริงๆ ตอนแรกก็นอยนิดนึงค่ะ เพราะว่าแอนคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป แล้วแอนก็จะต้องแบบมานั่งลงมาบอกตัวเองว่าโอเค
อืม
ความคิดของเขาเป็นความคิดของเขา they have the right to their opinion แต่ในที่สุด
อืม
the most important thing is how I feel and what I think I should improve on จากเวลานั้นต้นไป
อืม
แอนเข้าใจว่าแอนทำทุกคน happy ไม่ได้แอนหลายคนอาจจะคาดหวังเพราะว่าแอนได้ประประกวดมาแล้วหรืออะไรก็ตามใช่ไหมคะ แต่ว่าแอนได้อธิบายทุกคนว่าแอนมาแบบ set zero แอนมาไม่ได้ประกวดมานานแล้วแอนไม่ได้มาหลาย ๆ รอบใช่ไหมคะ ก็เป็น experience ใหม่ให้แอนเป็นเป็นอะไรที่แอนก็ทำใหม่ ๆ เหมือนกันนะคะ แต่เราก็ดีวันแรกไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
เรายังมีอีก สี่สิบ กว่าวันให้ตัวเองพัฒนา
อ่า อืม
ก็คอยดูนะคะ แล้วก็จำไว้ว่ามีอีกหลายหลายคนที่ยังมีโอกาสชนะมงกุฎของ Miss Universe Thailand
อันนี้เลยเป็นที่มาของการที่เรา repost ของทางพี่ลูกเกดหรือเปล่าที่ repost คำว่า strategy
ทุกเหมือนที่แอนได้ได้พูดมาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ทุกอย่างเป็นเกมค่ะ มันเป็นการแข่งขันเป็นโชว์
เออ
ทุกอย่างต้องการ views ต้องการ likes ต้องการแชร์แล้วก็ต้องการความตื่นเต้นใช่ไหมคะ แอนก็หวังว่าถ้าแอนโชว์ทุกอย่างในเวลานี้ จะไม่มีใครติดตามในเวลาที่แอนได้ขึ้นเวทีใช่ไหมคะ
เออเพราะฉะนั้นก็คือต้องคอยติดตามแอนให้ดี
ใช่ค่ะ
อ่ะแอนสุดท้ายขอกำลังใจแฟนๆนางงามหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามแอนแล้วก็ติดตามผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ ไปส่งกำลังใจไปส่งความรักไปส่ง support ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe นะคะ แล้วก็ดูไลฟ์กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนนะคะ and don't forget เข้าด้อมแอนด้วยนะคะ มาอยู่ในครอบครัวของแอนด้วย